ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ Neolution Esport กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และข่าวสารแว่นวงกีฬา eSport รวมถึงหากคุณผู้ชมอยากได้ gaming gear สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Neolution Esport กันได้เลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ Neolution Esport นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเกม ROV นะครับผม ซึ่งเป็นข่าวสารที่เกี่ยวกับฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า LORIENT นั่นเองฮะ LORIENT ถือว่าเป็นฮีโร่สายเวทที่เพิ่งบรรจุเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟ beta นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูสกิลของเขาว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ passive ของ LORIENT นั้นก็คือ ทุกๆการใช้สกิลของ LORIENT นั้นจะสะสมพลังงาน หากสะสมครบ 6 ครั้ง จะทำการสร้างสนามพลังเวทรอบๆตัว จะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมสนามพลังเวทนี้ได้ด้วยการใช้สกิลหนึ่งบังคับไปยังทิศทางที่กำหนดได้ ต่อมานะครับจะเป็นสกิลที่ 1 ของ LORIENT นะครับ LORIENT นั้นจะปล่อยพลังเวทนะครับผมซึ่งจะสามารถใช้ได้ถึง 3 ครั้ง ครั้งแรกจะปล่อยไปยังทิศทางที่กำหนด ครั้งที่ 2 จะปล่อยไปยังทิศทางที่กำหนดอีกครั้งหนึ่ง และครั้งที่ 3 จะเรียกกลับมาหาตัวเอง แต่ละครั้งนะครับจะสร้างความเสียหายเวท และสกิลนี้สามารถใช้คู่กับสกิล 2 ได้ หากใช้สกิล 2 ใน 2 ครั้งแรกของสกิลที่ 1 จะดึงตัวเองไปยังจุดที่ปล่อยพลังเวทเอาไว้ และสร้างความเสียหายเวทบริเวณรอบๆ ต่อมานะครับจะเป็นสกิลที่ 2 นะครับ LORIENT จะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่รอบๆบริเวณ หากใช้โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้าม จะเพิ่มเกราะให้กับตัวเองอีกด้วย และ Ultimate Skill LORIENT จะระเบิดพลังภายใน 3 วินาที หลังจากระเบิดแล้วศัตรูที่อยู่รอบๆบริเวณ จะถูกตรึงอยู่กับที่ และอยู่ในสถานะลอยขึ้นเป็นเวลา 2.5 วินาที และจะสร้างสนามพลังเวททันที โดยไม่ต้องสะสมพลังงานแต่อย่างใด และสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่รอบๆบริเวณอีกด้วย สกิลติดตัวของ Ultimate Skill นี้จะสามารถใช้ควบคู่กับสกิลที่ 1 ได้ หากปล่อยพลังเวทไปยังจุดที่กำหนดแล้ว หากกดใช้ Ultimate Skill จะทำการระเบิดพลังในจุดที่ปล่อยพลังเวทเอาไว้ทันที สไตล์การเล่นของ LORIENT จะมีความคล้ายคลึงกับดาร์ซี่มาก ตรงที่ว่าจะสามารถใช้สกิลในการยึดศัตรูอยู่กับที่ได้เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสกิลของตัวละครใหม่อย่าง LORIENT นะครับ ก็ถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ และสามารถคอมเมนต์มาแก้ไขกันได้เลยนะฮะเอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ